ท่ามกลางยุโรปยุคใหม่ ในศตวรรษที่ 20 กลับเกิดสงครามที่ทำให้เพื่อนบ้านฆ่ากันเอง ครอบครัวแตกแยก ผู้หญิงถูกข่มขืนเป็นระบบ เด็กถูกสังหารกลางถนน สงครามครั้งนั้นชื่อว่าสงครามบอสเนีย และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่แค่ความรุนแรง แต่คือโลกทั้งโลกก็รู้แล้วก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้น หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศยูโกสลาเวียถูกก่อตั้งขึ้นโดยรวมชาติพันธุ์และศาสนาหลายกลุ่มไว้ในชาติเดียว เซิร์บ ส่วนใหญ่เป็นคริสต์ออร์โธดอกซ์ โครแอต คริสต์คาทอลิก บอสเนียก ชาวมุสลิม เมืองใหญ่อย่างซาราเยโว มีประชากรผสมกันทุกกลุ่ม ทุกศาสนา ทุกชาติพันธุ์ อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบในระดับหนึ่ง แต่เบื้องหลังมีความตึงเครียดสะสม และเมื่อยูโกสลาเวียเริ่มอ่อนแอหลังการตายของประธานาธิบดีติโตในปี 1980 กลุ่มชาตินิยมก็เริ่มผงาด ปี 1992 ประเทศบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาประกาศแยกตัวจากยูโกสลาเวีย ซึ่งขณะนั้นถูกควบคุมโดยผู้นำเซิร์ฟชื่อว่าสโลโบดัน มิโลเซวิช เซิร์ฟบอสเนียไม่ยอมรับการแยกตัวนี้ พวกเขาประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐเซิร์ปสกา และได้รับการสนับสนุนทางอาวุธจากรัฐบาลเซอร์เบีย จากนั้นการต่อสู้สามฝ่ายก็เริ่มขึ้น บอสเนีย มุสลิม โครแอต คาทอลิก เซิร์ฟ ออร์โธดอกซ์ พวกเขาเคยเป็นเพื่อนบ้าน เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนในโรงเรียน แต่กลายมาเป็นศัตรูที่พร้อมจะสังหารกันอย่างไร้เมตตา สงครามบอสเนียกินเวลานานกว่า 3 ปี มีผู้เสียชีวิตกว่า 100,000 คน และผู้หญิงกว่า 20,000 คน ถูกข่มขืน โดยมีเป้าหมายเป็นการทำลายศักดิ์ศรีชาติพันธุ์ เหตุการณ์ที่โหดร้ายที่สุดคือ การสังหารหมู่ที่สเวเบรนิกาในปี 1995 กองกำลังเซิร์ฟ สังหารชายและเด็กชายมุสลิมกว่า 8,000 คน ในเวลาไม่กี่วัน มันถูกจัดว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยศาลอาญาระหว่างประเทศ ขณะเดียวกัน เมืองหลวงซาราเยโวก็ถูกปิดล้อมนานถึง 1,425 วัน พลซุ่มยิงเล็งเป้าหมายเป็นประชาชน ตลาดกลางเมืองถูกระเบิด คนต้องวิ่งข้ามถนนราวกับอยู่ในเกมแห่งความตาย ที่น่าหดหู่ยิ่งกว่าคือ โลกทั้งโลกรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น แต่กลับไม่มีการแทรกแซงที่แท้จริง สหประชาชาติส่งกองกำลังรักษาสันติภาพเข้าไป แต่ไม่มีอำนาจหยุดการฆ่า ผู้หญิงถูกลากออกจากค่ายผู้ลี้ภัยไปข่มขืน พลเรือนถูกสังหารทั้งที่อยู่ในเขตปลอดภัย โลกเห็นทุกอย่าง แต่ไม่มีใครหยุดยั้งมันได้ทันเวลา ปี 1995 สหรัฐอเมริกาเข้ามาเป็นตัวกลางเจรจา เกิดข้อตกลง Dayton Accords สงครามจึงยุติลง โดยแบ่งบอสเนียออกเป็นสองเขตปกครอง เขตของชาวมุสลิม โครแอต เขตของเซิร์บ แม้จะไม่มีสงครามอีก แต่ความเชื่อใจที่เคยมี ไม่เคยกลับคืน คนรุ่นพ่อแม่ไม่พูดกันข้ามศาสนา ลูกหลานเรียนกันคนละโรงเรียน ชีวิตกลับมาสงบ แต่ใจยังแตกสลาย บอสเนียไม่ได้แพ้สงครามเพราะอาวุธน้อย และไม่ได้เริ่มสงคราม เพราะศาสนาขัดแย้งกัน ทุกอย่างเริ่มต้นจากความกลัว ความเกลียด และคำพูดของผู้นำที่หว่านความแตกแยก สงครามบอสเนียสอนเราให้เข้าใจว่า ความแตกต่างทางชาติพันธุ์และศาสนาไม่ใช่ปัญหา แต่มนุษย์ที่ปฏิเสธจะเข้าใจซึ่งกันและกัน นั่นต่างหากที่เป็นภัย และในยุคที่โลกของเรายังมีความขัดแย้งมากมาย คำถามคือ เราจะปล่อยให้เรื่องแบบบอสเนียเกิดขึ้นอีกหรือไม่